จากวันก่อนที่ผมทดลอง เอาอาหารลูกเจี๊ยบนะครับ แล้วก็ มาบดผสมกับน้ำนะครับ ใส่ถุง ตัดปากถุงแล้วก็ให้นกกินนะครับ และต่อมาผมก็เอามาบดเป็นผงเลย แต่ไม่ผสมน้ำคืออยากให้มันลองจิกดูว่ามันจิกกินไหมนะครับ ปรากฏว่ามันก็จิกกินนะครับ วันนี้ผมทดลองใหม่นะครับ ไม่บดละ เอาให้มันกินดูว่ามันจะกินไหม ลองชมดูนะครับ
นกกินอาหารได้นะผมก็ดีใจนะครับ กินไปลูกกินอาหารไป เม็ดใหญ่ไปหรือเปล่าไม่รู้นะใจ กลัวติดคอ อันนี้เป็นอาหารลูกเจี๊ยบ ไม่ได้เป็นอาหารลูกแท้ๆเป็นอาหารลูกเจี๊ยบครับ กินเยอะลูกเอ้ย เดี๋ยวต้องหาภาชนะใส่น้ำให้มันได้กินน้ำ โอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ